ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม MRK-Pee Gamer กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม MENTAL HOSPITAL EASTERN BLOC ครับผมในภาค2นะครับผม วันนี้เราก็จะ ผ่านด่านสุดท้ายให้ได้ เพื่อรู้ความจริงนะครับผม วันนี้ เราจะผ่านไปด้วยกันว่าเราจะผ่านได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเมื่อไม่ให้รอช้า ขอให้แล้วมึงทำกับที่กูแสบมากไอ้พวกนี้ แสบมากไอ้พวกนี้ ตอนนี้ผมไม่ยอมหรอก ผมต้องหาทางผ่านมาให้ได้ โอ้ยแล้วพวกแกทำให้ฉันแสบมาก เอ้า ยิงหัวคือ4 นัดไงไอ้หนุ่ม จิบหายแล้วเผลอทำเลือดเหลือ56กูจะรอดไหมเนี่ย ถ้าไม่รอดก็ต้องเอาใหม่เพราะเลือดเหลือ56น่าจะไม่รอดเพราะมันต้องเอาจุกมาอีก เฮ้ย เขาบอกต้องเอากล้องตรงด่านนี้ให้ได้ มา ทำไมหมาไม่หายวะ แล้วกูจะผ่านไงวะถ้าหมาไม่หายอะ เนี่ย ไอหมาเวนไอหมาไม่หายวะ เขาบอกว่าทีวีนี้มี something วะมันต้องทำไงวะ ดูทีวีให้จบแล้วก็ไป ถึงหมามันจะหายนะ ไม่หมาไม่หายวะ เฮ้ย หมายว่าทีวีมันได้ผลวะ เฮ้ยมึงหลอกดาวกูปะเนี่ยทีวีมันไม่ได้ผลนะ มันต้องทำไงว่าถึงหมามันจะหายอ่ะ เออ ไอ้เชี่ยนี่ก็วิ่งเร็วสัตว์เนาะ วิ่ง เร็วเหรอฮะ วิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอ เป็นนักวิ่งมาราธอนก็ไม่บอกนะ เราอะ ผมรู้แล้วถ้าหมาไม่หายผมใช้วิธีนี้แล้วกัน จุกมันเหมือนเดิม เราจะจุกมันให้ไกลที่สุดแล้วค่อย ล่อมันกลับมาถ้าหมาไม่หายตามคลิป เอาเงี้ย ล่อหมาให้ได้ไกลที่สุด ผีมันก็มาดักหน้าดักหลังนะโอ้โหกูเสียว โอ้ ห้องนี้จู๊ดได้เปล่าวะ โอ้ย โอ้ โดนหมากัดตูดแล้ว เฮ้ยมึงขึ้นได้ไงโอ้หมา เฮ้ยมันขึ้นได้ไงโอ้โหมันโกงอ่ะอย่างเงี้ยไอหมา
มาถ้าแน่จริงเข้ามาเลย เดี๋ยวจะยิงให้ไส้แตกเลย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ตายไปดิเข้ามาอีกตัวก็ได้นะ จัดให้เลยวัยรุ่น
มาอีกตัวใช่ไหมยิง ตายไปซะ โอ้นี่มันเทพจริงๆเลยนี่อย่างกับรีโหลดกระสุนรอเลย ไหนดูซิมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจาก ว่ามึงจัดการผีไปแล้วไหนขอเช็คตู้หน่อยว่าตู้มีอะไรหรือเปล่า อ่ะชึบ เจอกระสุน เจอกระสุนลืมเก็บนี่นะต้องกลับมาเก็บนะเพราะเราเก็บผีฆ่าผีไปเรียบร้อย มาถึงเวลากายพร้อมใจพร้อมบวกอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เราจะพยายามผ่านให้ได้ แน่จริงก็มาดิเจ้าหมา รอบที่แล้วแกทำให้ฉันเจ็บแสบมากเลยรู้เปล่า นี่เดี๋ยวรอสวดเลย เจ้าผี ตัวนี้ ตัวหน้าเจ็บแสบตายไปหนึ่งตัว เข้ามาอีกตัวก็ได้นะ นี่เดี๋ยวยิงให้เลย ตาย ตายตาย ตายไปดีนั่นแหละล้มไม่นอนซะดีๆ มาไอ้ทางนี้แหละทางที่พวกเราต้องไปเอากล้อง มาเจ้าหมา ฉันจะฆ่าแก หมาจงหายไปซะ โอมเพียงหมาจงหายหมาเจ้าหมา หายไปซะ หมาหายไปแล้ว นั่นแหละ ในสุดกูก็ได้กล้องสักที กล้องนี้เป็นของเราแล้วในสุดจากตรงนี้เราต้องออกไปจากข้างนอก นี่ออกกล้องมานี่พร้อมหนีแล้วทุกคน ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมทุกคนเฮ้ยนั่นมันผีนี่ยิงเลย นั่นแหละ ตายไปผี หมาใหม่อะไม่กลัวหรอกหมา เดี๋ยวมันก็หายไปเองนี่ไง รีโหลดกระสุนรอด้วยทุกคน บอกเลยว่าแจ่มแมว ผ่านได้แต่ค่อนข้างที่จะลำบากนะ กว่าจะทำมาหายได้ทำยากเกิน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมทำหายได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะ มาแน่จริงก็เข้ามา เดี๋ยวยิงไส้แตกเลยทุกคน มาอีกแล้วเหรอ หายไปซะ มันไม่ได้ผลหรอกแค่เนี้ย นี่มาเลยถ้าแน่จริงอ่ะ มาให้หมดเลยเดี๋ยวจะยิงไส้แตกนะ ถึงเวลาไปห้องที่มีซัมติงอีกครั้งหนึ่งแล้วไฟกระพริบกระพริบซะด้วย นะเนี่ยเราอะ เฮ้ยหมาอีกแล้วเหรอไม่กลัวหรอกหมาโดนลบไปหมดแล้ว ทางสะดวกสบายของกูแล้วล่ะทีนี้ มาดิเจ้าผีด้านหน้าเห็นนะ ไม่ต้องมา ฆ่ากันเลยไส้แตกไป ไส้แตกไปดี นะทุกคน very good เฮ้ ถึงเวลาแล้วล่ะกลับไปที่เดิมของเรากันดีกว่า นี่ทำไมมันมีคนมาปักแขวนอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายไป เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง เดี๋ยวกระสุนกูก็จะหมดเอาแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยตายไป ตายไหม ตาย กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย มึงรีบตายกันเร็วๆ เออ เฮ้ย เสียดายว่ากระสุนแถวนี้มันไม่มีแล้วนะเนี่ย โอ้โห เศร้าเหลือเกิน เฮ้ย มึงมาอีกแล้วเหรอ กระสุนกูยิ่งหมดอยู่นะเนี่ย เออ ตายไป กระสุนกูยิ่งหมดนะเนี่ย มึงอย่ามาเยอะรัวๆดิ เฮ้ย มึงใจเย็นดิวัยรุ่น ใกล้รู้ความจริงแล้วทุกคน ใกล้รู้ความจริงแล้ว ไหนขอเช็คตู้ก่อนเผื่อมีกระสุนเพิ่ม มันมีกระสุนเพิ่มไหม ทำไมมันเปิดไม่ได้ มันล็อกเหรอ โอ้โห อดเลยกู ว่าไง พร้อมจบแล้วทุกคน ขอดูเช็คลวดลาวก่อน มา กูไม่สนมึงหรอก เดี๋ยวไปข้างหน้ากูก็จบเกม ถ้าเกิดใครชอบหรือฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ